โอเคนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมารู้จักกับสายงาน Marketing เพิ่มนะคะ กับเพื่อนของนิกเองชื่อว่านิก ซึ่งนิกก็มาอยู่กับเราตรงนี้แล้ว เย้ นิกแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมชื่อนิกนะครับ ก็เรียนจบ BBA จุฬามารุ่นเดียวกับนิชาเลยครับก็อยู่ Major Accounting ซึ่งเราเป็นคนที่จบแล้วก็ไปเรียนต่อโทที่อเมริกาเลยเป็น MS Marketing ก็จบมาได้ประมาณ3ปีละตอนนี้ใช่ตอนนี้ทำงานเป็น Market Research อยู่บริษัทชื่อ kanta นะครับก็คือเป็นบริษัท Market Research ที่จะทำเหมือนกับ งานวิจัยให้กับลูกค้าลูกค้าก็จะมาหาเราแล้วเราก็จะมีเป็นโปรเจกต์ต่างๆแยกตามลูกค้าเองเลย
อืมโอเคได้ เดี๋ยวมีเจาะลึกรายละเอียดว่าแบบแต่ละสายงาน marketing อ่ะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากรู้นิดนึงคือนิกอะเรียน accounting มาใช่ไหมก็คือเรียนบัญชีมานั่นแหละเราจบปุ๊บอะก็ไปเรียนต่อ marketing เลยเอออันเนี้ยอยากรู้ว่าอะไรทำให้อยู่ดีๆแบบจากจบบัญชีแล้วอยู่ดีๆก็เปลี่ยนสายไปเป็น marketing
ก็คือจริงๆวิชา marketing อ่ะเราเพิ่งได้เริ่มเรียนประมาณปีสามปีสี่เนอะตอนอยู่ BBA ซึ่งจริงๆถ้าพูดตรงๆคือเราเป็นเด็ก accounting ที่แบบไม่เก่งไม่เก่ง accounting เลย แบบในใบเกรดนี่คือมีหมาแมวเดินเล่นเยอะแยะ ทีนี้พอเราได้เรียนแบบวิชา marketing อ่ะเออเรารู้สึกว่าเออมันชอบนะมันเป็นวิชาที่แบบเราเข้าใจแล้วเราก็สนใจจริงๆซึ่งแบบมันจะมีพวกเหมือนกับ consumer behavior หรือว่า IMC พวกนี้ที่เรียนซึ่งมันทำให้เหมือนแบบเออเปิดโลกของ marketing มากขึ้นว่าเออเรื่องของแบรนด์เรื่องของแบบการที่บริษัทเราจะเติบโตหรือ communicate ยังไงมันมีเหมือนกับ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังมากขึ้นมันก็เลยทำให้เราสนใจแล้วก็คิดว่าแบบเออพอจบแล้วอยากจะไปต่อเรื่องนี้มากขึ้น
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าพอเรียนจบช่วงปีสี่เนี่ยก็เริ่มอ่านแล้ว GMAT แล้วก็แบบเริ่มหามหาลัย แล้วพอจบก็คือแบบยื่นแล้วก็ติดที่ที่ดีที่สุดที่เลือกไว้แล้วก็ไปเรียนต่อเลย
อืมโอเคแล้วตอนนั้นสมัครยังไง
ก็คือของเราที่สมัครจะเป็น MS Marketing เนอะมันจะเป็น สายของปริญญาที่จะค่อนข้าง specific ไปทาง วิชาใดวิชาหนึ่งมากกว่าการเรียน MBA เพราะอย่างของเราเรียน MS Marketing เนี่ยก็คือวิชาทุกตัวจะเป็นเกี่ยวกับ Marketing หมดเลยจะไม่มี Econ ไม่มี Accounting หรือว่า Finance เข้ามาเกี่ยวซึ่งมันก็จะเป็นข้อดีว่าถ้าคนที่ชอบ เฉพาะทางแล้วรู้ว่าอยากเรียนอะไรอ่ะก็จะเรียนเจาะจุดได้แต่ข้อเสียก็คือ มหาลัยที่ offer class MS อาจจะยังไม่เยอะไม่หลากหลายเท่า MBA เพราะงั้นตัวเลือกมหาลัยก็จะน้อยกว่าทีนี้เราก็ตอนนั้นก็ search เข้าไปใช่ป่ะ MS Marketing ว่าแบบมีเหมือนกับมหาลัยอะไรบ้างแล้วก็ดูว่าด้วยเกรดของเราได้คะแนน GMAT ของเราอ่ะมันตรงกับ criteria มหาลัยไหนเขาทำเป็น shortlist ออกมาห้าหกมหาลัยแล้วก็ยื่นเข้าไปสิ่งที่ยื่นก็คล้ายๆ MBA เลยก็คือ GMAT TOEFL แบบ transcript แล้วก็ essay SOP คล้ายๆกัน
อ๋อโอเคแล้วเรื่องไทม์ไลน์ล่ะอันนี้คือสมัครตั้งแต่ตอนเรียนปีสี่
ถูกเริ่ม search ตั้งแต่ ต้นต้นปีสี่ยื่นไปตอนประมาณธันวาเนี่ยก็คือเหมือนตอน midterm เพราะฉะนั้นก็คือรู้ผลตอนช่วงแบบเทอมสองปีสี่ก็รู้แล้วว่าแบบเราได้ที่ไหนบ้าง
อ่าโอเคก็คือจบทุกอย่างตั้งแต่ปีสี่จบปุ๊บก็บินไปเลยแล้วบินไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะแบบประทับใจอะไรยังไงบ้าง
ใช่ เราเป็นคนที่โชคดีนิดนึงคือได้ไปเที่ยวอเมริกามาก่อนบ้างนะเหมือนแบบมีแบบสัมผัสอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆการไปอยู่เลยการไปเที่ยวมันก็ แตกต่างกันเยอะอย่างที่หลายๆคนก็รู้
อืม
ก็แบบไปถึงก็มีปรับตัวเยอะมากเพราะตอนนั้นเราก็นึกว่าเออมันต้องคล้ายๆเรียนปริญญาตรีแต่แบบว่ายากขึ้นอะไรอย่างนี้แต่พอไปถึงก็เจอเซอร์ไพรส์แรกคือที่เรียนเป็น
อืม
night class หมดเลยทุกวิชาที่เรียนเริ่มแบบ5:30จบ20:10เป็นแบบเวลากินข้าวเย็นพอดีไปเรียนทุกวันแล้วแบบนั่งหิวอยู่ในห้อง
<laughs> เออเออก็แปลกๆนิดนึงอะไรอย่างงี้ตารางเขาแบบไม่เหมือนเรา
เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นคลาสที่เขาเหมือนกับเล็งไว้ให้คนที่ทำงานแล้วเนื่องจากมหาลัยเราเป็นมหาลัยในเมืองมันอาจจะเป็นว่าแบบเออคนทำงานเสร็จก็แบบมาเรียนต่อเป็นคลาสดึกเพราะคนในคลาสเราส่วนมากก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานแล้วแบบอายุ20ปลายไปจนถึง40ก็มีบางคนมีลูกแล้วก็มี
อ๋อโหหลากหลายมากๆโห range กว้างมากๆแล้วคลาสที่ได้แบบความรู้ที่ได้เป็นยังไงบ้างแบบในด้านแบบ
ใช่
marketing คือ intense มากคือเขาสอนอะไรบ้าง
จริงๆมันก็จะมีปนๆกันในตั้งแต่การสอนทฤษฎีก็คือเหมือนกับเรียนปริญญาตรีเลยเปิดหนังสือไล่ทฤษฎีไปเรื่อยๆก็ท่องท่องตามความเข้าใจ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นเหมือนกับใช้ทำเคสก็จะเป็นเคสเก่าๆของ HBS บ้างหรือว่าอะไรพวกเนี้ยซึ่งเขาจะเอามาให้ดูว่าแบบเออจะเป็นเคสเกี่ยวกับ marketing บริษัทต้องการจะขาย Product แล้วเขามี dilemma ที่จะทำ choice หนึ่ง choice สองอะไรแบบนั้น
อ๋อ ก็คือเรียนทั้งแบบเป็นเลคเชอร์ด้วย แล้วก็บางคลาสเนี่ยก็มีให้ discuss case แบบถกเรื่องของ marketing เป็นหลักอะไรเงี้ย แล้วมีแบบให้ลองแบบแข่งหรือไปทำจริงๆไหม
ใช่ใช่ มันจะมีวิชาที่เหมือนกับเป็น entrepreneur หรือว่าบางส่วนที่เขามีให้ลงไปทำจริงๆบ้างเหมือนกันแต่ส่วนมากของเรามันจะเป็นทฤษฎีโดยรวมซะมากกว่า
แล้วพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยก็เลือกมาทำงานที่ kanta เป็น Market Research Company ทำไมถึงเลือกมาสายนี้คะ
อืมก็คือจริงๆงาน Marketing อ่ะมันก็หลากหลายมากนะคือคนส่วนมากจะนึกว่าแบบเออ Marketing ปุ๊บก็คือโฆษณาอะไรอย่างนี้ ซึ่งถูกคือโฆษณาก็ถือว่าเป็นเหมือนกับส่วนใหญ่ส่วนมากส่วนหนึ่งของ
ส่วนหนึ่งอืม
Marketing แต่ว่าจริงๆอะมันมีอันที่แตกย่อยไปได้มากกว่านั้นไม่ว่าจะเทน ทำเรื่องของ media หรือว่าจะทำเป็นเหมือนกับ brand team จะทำบริษัท FMCG ใหญ่ๆเช่น Unilever P&G
อืม
แต่ว่าจะเป็นส่วนที่เราเลือกทำอันนี้ก็คือเป็น Market Research ส่วนหนึ่งที่เข้า Market Research จะเพราะว่ามีเพื่อนอยู่นะ <laughs> เพื่อนก็แบบ refer เราเข้าไปแล้วก็
อ่ะ
Market Research มันเหมือนกับเป็นพื้นที่ค่อนข้างดีใน Marketing เพราะว่า มันทำให้เราได้เห็นเหมือนกับภาพของหลายๆ industry เพราะว่าบริษัท Research เขาก็จะมีลูกค้าหลากหลายใช่ไหมลูกค้าธนาคารลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องของใช้ลูกค้าที่เป็นบริษัทรถยนต์อะไรเงี้ยเขามาทำโปรเจกต์กับเรา
อืม
มันเหมือนแบบเราได้เห็นแบบภาพของ industry หลายๆอัน ทำให้แบบได้ความรู้มากขึ้นแล้วอาจจะแบบเออรู้ว่าเราอาจจะชอบแบบที่จะทำงานด้านนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะ Market Research ก็มีติดต่อกับส่วนอื่นๆที่เป็นแบบ Ad Agency Media Agency เหมือนกัน
เวลาบอกว่าเป็น market research อะค่ะคือเราเสิร์ฟใครแล้วเราแบบเราสร้างอะไรให้กับลูกค้าเรา research อะไรให้กับลูกค้า
ก็สมมติว่าลูกค้าเราเป็นบริษัท FMCG บริษัทหนึ่งนะก็ลูกคนที่เราติดต่อลูกค้าหลักเนี่ยเขาจะเรียกว่า CMI หรือว่า Customer Marketing Insight ก็คือจะเป็นทีมที่เขาจะเป็นตัวกลางระหว่างเราที่เป็น Research กับทีม Marketing Team ของเขาคือจะเป็นคนที่แบบคอยวาง strategy คอยดูข้อมูลจากภายนอกว่าเออรูปภาพตลาดมันเป็นยังไงแบรนด์เขาตอนนี้ทำได้ยังไงแล้วในอนาคตเขาควรจะทำต่อไปยังไง
อ่าก็คือคล้ายๆกับไปหาข้อมูลให้เขาแล้วก็ช่วยเขาทำ marketing strategy ให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นบริษัท consumer good ทั้งหลายนี่แหละ
ใช่ ซึ่ง Market Research ก็จะแบ่งเป็นสองอันใหญ่ๆแล้วกันนะก็คือทีมที่เขาทำ Research แล้วก็มี Data ของตัวเองแล้วนำมาขาย ก็จะสมมุติว่าเป็นของ Nielsen เป็นต้น
อืม
เราจะเห็นแบบ Data ต่างๆที่แบบว่า source from Nielsen อยู่บ่อยๆหรืออย่างของเราที่เป็น
อืม
Kantar เนี่ยจะทำเป็นสิ่งที่เรียกว่า Custom Research ก็คือลูกค้าเขามีโจทย์มาว่าแบบอยากจะสมมติ track แบรนด์เขาด้วยแบบสเปคเหล่านี้แล้วเราก็จะเป็นคนสร้าง Research ให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละคนเลย
อ๋อก็คืออาจจะไปทำ survey อาจจะไป interview ไปหากลุ่มเป้าหมายให้แล้วก็ช่วยทำตามที่เขาต้องการมา
ใช่ซึ่งบริษัทเราก็จะมีติดต่อกับบริษัททาง fieldwork ก็คือคนที่เขาจะไปเก็บข้อมูลให้แล้วเราก็จะเป็นคนรับ Data มาแล้วทำ Analysis ต่อ
อ๋อ คือเราไม่ได้ไปลงสนามเอง แต่เราก็มีอาจจะ outsource ต่อแล้วเราก็มาเป็นคนดู insight มาแบบดีลกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
คนอื่นนะคะที่จบในด้าน marketing อ่ะ นอกจากมาทำ Market Research อย่างนิกแล้วไปทำ FMCG ส่วนมากเป็น Brand Manager หรืออะไรเงี้ยมันมีสายงานอื่นอีกไหมสมมติพวก Ad Agency อย่างเงี้ยก็เหมาะกับ Marketing หรือเปล่า
ใช่ได้เหมือนกันเนอะคือถ้าคนที่แบบว่าชอบเรื่องของโฆษณาอยากที่จะแบบในความครีเอทีฟก็อาจจะเข้า ad agency ต่างๆอันนี้ก็คือจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่แบบเออมีลูกค้ามีโจทย์มาให้ว่าแบบเออเราต้องการทำโฆษณาเกี่ยวกับ Product นี้แต่จะให้แบบ communicate เรื่องเหล่านี้นะแบบไปช่วยคิดเป็น storyboard อะไรมาให้หน่อยอันนี้จะเป็นกลุ่มที่อาจจะโดนร้องประจำว่าลูกค้าเยอะมากอะไรอย่างนี้แบบว่าส่งไป30เวอร์ชันโดน
อืม
reject หมดเลยค่ะอะไรแบบนี้
อ๋อเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบความคิดสร้างสรรค์นะเนาะเพราะมันเป็นอะไรที่เป็น
จะเป็น
art ทีนี้ก็จะตอบยากนิดนึงมันก็จะต้องเป๊ะตรงใจลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เผื่อคนสนใจด้านแนวโฆษณาเนี่ยก็จะเน้นครีเอทีฟหน่อย
ใช่มันจะเป็นงานที่ค่อนข้างสนุกเหมือนกัน แต่ก็จะมีความ challenging ของมันเนาะ
อืมแล้วแบบอย่างตอนนี้เทรนด์ที่มาแรงมากๆแน่นอนก็ต้องเป็นแนวแบบ
อืม
digital marketing อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันมีแนวไหนบ้างไหม
ของบริษัทลูกค้าหลายคนเนี่ยก็เห็นว่าเขาจะมีตำแหน่งที่เป็น digital marketing เลยคุมเรื่องของ communication ทำยังไงให้แบบสร้าง engagement เรื่องออนไลน์มากขึ้น และหลายแบรนด์หลายๆ industry เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็เน้นในการที่จะ communication ไปทางออนไลน์มากกว่าทีวีแล้วด้วยซ้ำ
อืม อืม
ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งของทางด้านแบบ Marketing เหมือนกัน
มีอาชีพอื่นๆอีกไหม
ถ้าเราไปดูฝั่งลูกค้าเนี่ยลูกค้าเราก็จะมี ทีม Marketing Team ซึ่งก็อาจจะดูแบ่งได้ตั้งแต่ดูไปทำ Brand Management ดูเรื่องของ Trade Marketing หรือว่าอาจจะมีลูกค้าจะมีทีมแบบ Marketing Analytics ที่จะคอยดู internal data แล้วก็ทำ strategy ของเขาเองด้วย แล้วจะมีทีม CMI ที่เราพูดถึงก็คือทีม Market Intelligence ที่จะคอยติดต่อกับเหล่า agency ต่างๆตาม Market Research แล้วก็ ทำงานควบคู่กับทีม Marketing Team ของเขาในการวาง strategy
โอเคก็คือมีหลากหลายตำแหน่งมากแล้วแต่เลยสายงานนี้แล้วถ้าสมมติแบบคนที่อยากย้ายสายอย่างเงี้ยสมมติว่าเรียนวิศวะมาแล้วอยากทำ marketing อ่ะจริงๆต้องไปเรียนต่อไหมหรือว่าแบบสามารถลองสมัครได้เลยคือนิกแนะนำยังไง
แล้วสาย marketing อ่ะจริงๆ เขาไม่ได้มีเหมือน กับต้องมีพื้นด้าน business และ marketing สูงมากเนาะเพราะอย่างบริษัทที่เราทำอะจริงๆเขามีคนจบตรีหลากหลายมากจบรัฐศาสตร์จบ econ จบสายอื่นๆมากมายเลยซึ่ง เหมือนกับถ้าเป็นตำแหน่ง junior เขาจะยังค่อนข้างเปิดรับถ้าเกิดว่าเรามีเหมือนกับแสดงให้เขาเห็นได้ว่าเออเราสนใจด้านนี้เรา สามารถที่จะ adapt เข้าสู่ด้านนี้ได้เนี่ยเขาจะค่อนข้างเปิดรับที่มาจากคณะต่างๆได้ไม่จำเป็นต้องมาจากเรื่องของ business อย่างเดียว
อืมอันนี้คือเด็กจบใหม่ปตรีก็คือตำแหน่งที่ entry level อ่ะที่เข้าไปตำแหน่งแรกอะเขาแบบใครก็ได้จริงๆแค่ต้องโชว์ความสนใจแต่ถ้า senior ขึ้นมาหน่อยควรจะต้องตรงสายละ
อืม ใช่ถ้าเป็นเหมือน mid level senior เขาก็จะได้เหมือนกับพื้น marketing เนอะเหมือนแบบถ้าจะไปทำเหมือนแบบ brand manager เขาอยากได้คนที่มีประสบการณ์เรื่องของการทำแบรนด์มาก่อนเรื่องของ marketing communication เหล่านี้เพราะมันน่าจะช่วยเหมือนกับเขา pick up ได้เร็วมากกว่า
อ๋อโอเคก็คือวันนี้เราก็ได้รายละเอียดกันไปเยอะเหมือนกันนะในเรื่องของ Marketing งั้นเดี๋ยวให้นิกอะสรุปให้ฟังนิดนึงเมื่อกี้เราคุยกันไปเยอะมากเลยในสายงาน Marketing ว่างาน Marketing เราเนี่ย มีกี่สายงานบ้างแล้วก็น้องๆที่สนใจสมัครควรทำยังไงบ้าง
ลองแบ่งเป็นสายหลักๆแล้วกันเนอะสายที่หนึ่งก็จะถือว่าเป็นสายโฆษณา ก็คือจะเป็นเรื่องของ advertising สายเหล่านี้ก็คือเราจะเดินทางเข้าไปสู่ ad agency ต่างๆคือหน้าที่ของคนเหล่านี้ก็คือรับโจทย์มาจากลูกค้าแล้วก็ สร้างเป็น storyboard ในการถ่ายโฆษณา ที่จะ นำให้ลูกค้าไปใช้ของ Product ของเขาซึ่ง challenge ของสายนี้ก็คือเนื่องจากมันจะเป็นสายที่ค่อนข้างเน้นเรื่องของความครีเอทีฟค่อนข้างเยอะ มันก็จะเป็นคนที่แบบเออชอบของ งานสายครีเอทีฟอาจจะมีเรื่องของ production เรื่องของการถ่ายทำโฆษณาอะไรเงี้ยก็อาจจะสนใจด้านนี้ ไปของสายที่สองอาจตอนนี้ขยับไปอยู่ฝั่งลูกค้ามั่ง สมมุติลูกค้าของเราเนี่ยก็จะมีแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆแล้วกันก็คือ ทีม brand team หรือ marketing team แล้วอีกทีมก็คือ Market Insight หรือว่า CMI team Marketing Team เนี่ยก็คือจะดูของ Product ของ line ของตัวเองเราจะเข้าไปอยู่ทีมของแชมพูแบรนด์ A อันหนึ่งซึ่งอันเนี้ยเราก็จะดูเป็นทั้ง 4P ของ Marketing เลยเนาะ Product Price Place Promotion แบรนด์ทีมเนี่ยเข้าไปอยู่ในหนึ่งในสี่สายเนี่ยก็จะดูแตกต่างกันเราจะดูเรื่องของ Trade Marketing ก็คือ ลงไปดูว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยลงไปอยู่ใน shelf ต่างๆเรื่องของ shelf space เรื่องของ distribution เป็นยังไงบ้างอาจจะมีต้องดีลกับ ฝั่งโรงงานร้านค้าที่เราต้องส่งของไปอาจจะเป็นทีมที่ดูเรื่องของโปรโมชั่นเป็นหลักก็การลดราคาตามร้านและอาจจะมีดีลกับฝั่งอีคอมเมิร์ซด้วยเหมือน Lazada Shopee เวลามีเซลล์เยอะๆแบรนด์เราจะต้องทำ strategy ออกมาอย่างไรบ้างเพื่อไปสู้คู่แข่งทีมที่ดู Product โดยตรงเลยว่าแบบ เราอาจจะ คิดค้น Product ใหม่ๆดูภาพตลาด ว่าเป็นยังไงเนาะเราต้องพยายามคิดหา benefit ใหม่ๆมาให้ Product เราหรือเปล่าเพื่อจะให้ keep up กับเทรนด์ตลาดอะไรอย่างนี้ซึ่งอันเนี้ยก็จะมี brand manager ที่จะเป็นคนคอยคุมคอยดูแลอยู่ว่าแบรนด์แบรนด์นี้ควรจะ move ไปในทิศทางไหน ซึ่งก็จะ base มาจาก input แล้วก็ data ของฝ่ายต่างๆซึ่ง input ฝ่ายต่างๆเนี่ยก็จะมาจากทีมที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ Marketing Insight Team หรือว่า CMI ติดต่อกับฝั่ง Market Research หรือว่า Media Agency ที่เขาจะคอยดูข้อมูลว่าโอเคแบรนด์ของเขาในตลาดเนี่ยตอนนี้ performance เป็นยังไงคู่แข่งเป็นยังไง ซึ่งก็จะเป็นการ develop strategy ขึ้นมาเพื่อนำไป คุยกับแบรนด์ทีมว่าตอนนี้ภาพตลาดมันเป็นอย่างนี้นะแบรนด์ของเรา ตอนนี้ perform อยู่ ได้ดีขึ้นแต่ว่าเราเห็นว่ามันมีเทรนด์ที่มันจะมาจากแบรนด์นี้นี้นี้หรือว่าเทรนด์มันจะเปลี่ยนขึ้นเราควรที่จะ adapt ต่อมันยังไง Market Research ก็จะเป็นคนที่พูดคุยกับ CMI เป็นหลักทำ research ข้อมูลมาตอบโจทย์กับสิ่งที่เขาต้องการจะรู้ว่าแบบแบรนด์ของเขาเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
โอเคครบสามด้านเนาะก็เดี๋ยวสุดท้ายให้นิกฝากถึงน้องๆที่แบบสนใจด้านนี้อะไรเงี้ย
ใช่ สำหรับน้องๆทุกคนที่สนใจด้าน Marketing นะครับก็แต่จะบอกว่า Marketing เนี่ยจริงๆมีกว้างมากกว่าการทำโฆษณาเยอะเนาะอย่างที่พูดไปคือเราอาจจะเป็นคนที่แบบชอบตัวเลขชอบเหมือนกับการทำ analysis เนี่ยเราก็มาทำเป็น Marketing Analytics ได้เป็น
อืม
ตำแหน่งงานที่ค่อนข้างมีความสนใจแล้วก็มีความสำคัญมากเหมือนกันหรือว่าแต่จะทำเหมือนกับสายกึ่งๆ consult นิดนึงก็จะมี Market Research อย่างที่พี่ทำอยู่ซึ่งก็จะมีเหมือนกับมีความคล้ายคลึงกับ consult อยู่บ้างในการคิด strategy ให้ลูกค้าในการ adapt กับ change ใหม่ๆ
อืม
เนาะหรือว่าเราชอบโฆษณาชอบ creative เราไปทาง ad agency ได้เลย แต่ว่าแบบเข้ากับทางลูกค้าก็ได้บริษัทใหญ่ไปอยู่กับ marketing team เขาก็จะได้เรียนรู้ว่าแบรนด์ตัวเอง เนี่ยมีแบบด้านไหนบ้างแล้วทำยังไงบ้างเพื่อจะให้แบรนด์เราดีขึ้นได้
อืมโอเคก็เป็น skill ที่สำคัญมากๆและเป็นที่ต้องการในตลาดทุกๆบริษัทคือต้องมีตำแหน่งนี้ไม่งั้นขายของไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็สำคัญมากๆแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนิกมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์น้องๆน่าจะได้ความรู้เรื่องโลกแห่ง
ใช่
marketing ไปเยอะมากขึ้นขอบคุณค่ะ
ใช่
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ